มา
อืม
เอาล่ะตอนนี้คุณโบนะครับ คุณศิวัตราสินพสุธาดล เจ้าหน้าที่ภาคภาษาไทยศูนย์เอเชียแอฟริกา สถานีวิทยุโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีนหรือว่า CMG อยู่ในสาย สวัสดีครับคุณโบครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ห่าวค่ะนี่ห่าวคุณสร้อยฟ้านี่ห่าวคุณมนชัยแล้วก็ต้าเจียห่าวคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะนี่ห่าวค่ะ
ครับ ครับ เห็นคุณโบน่าจะเอ่อคอมเมนต์เข้ามาหรือเปล่าฮะ เป็นคุณโบหรือเอ่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องตัวการขนส่งสาธารณะในปักกิ่งก็คือคนที่ปักกิ่งเนี่ยเขาใช้ชีวิตเข้าถึงขนส่งสาธารณะง่ายกันเบอร์ไหนครับ
คือเมื่อสักครู่นี้ดิฉันฟังคุณมนชัยว่าถ้าต้องไปทำงานต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อออกจากบ้าน <laughs> อันนั้นอาจจะดูโหดร้ายไปสักนิดนึงนะคะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
อย่างที่ปักกิ่งอะค่ะคือถ้าเราไม่นับช่วงฤดูหนาวเนี่ยขนส่งสาธารณะเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากแม้ว่าในช่วง rush hour ในปักกิ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
รถก็ยังติดอยู่แต่ว่าคุณสร้อยฟ้าคุณมนชัยเชื่อไหม สิ่งหนึ่งที่ดิฉันและคนปักกิ่งส่วนใหญ่ทำก็คือว่าถ้าเวลาเราไม่ทันแต่ที่นี่ไม่มีวินนะคะเราจะคว้าจักรยานขี่ค่ะเพราะว่าจะมีจักรยานแชร์ใช้เนี่ยจอดอยู่ในทุกสถานีรถไฟรถไฟใต้ดินเลยทีเดียวพูดอย่างนี้เคยเคยมีครั้งหนึ่งค่ะนี่เป็นประสบการณ์ของตัวเองเช้าเช้าเนี่ยจะต้องไปทำธุระซึ่งเป็นเช้ามากก็เรียกแท็กซี่ปรากฏว่าแท็กซี่ไปไปแล้วเกิดรถติดแท็กซี่หันมาบอกว่าเดี๋ยวส่งลงที่สถานีรถไฟใต้ดินข้างหน้าแล้วนั่งต่อไปเองนะเพราะว่าคำนวณแล้วน่าจะเร็วกว่า
อืม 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 ค่ะ อืม อืม
ซึ่งก็ก็ต้องถือว่าการเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะในปักกิ่งเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ด้วยความที่ว่าจำนวนรถเขาจะเยอะเพราะฉะนั้นเขาจะจำกัดวันวิ่งคือไม่ได้สามารถเอาออกมาวิ่งได้ทุกวันแบบของเราเพราะฉะนั้นตอนนี้แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องพลังงานแต่ก็ได้ยินเสียงบ่นในจีนยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็ต้องถือว่าอืมเป็นสิ่งที่น่าจะเอาไปปรับใช้และแต่ว่าในไทยเนี่ยการขี่จักรยานที่เป็นแบบจักรยานแชร์ใช้เพื่อความสะดวกอะไรอาจจะต้องเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยสักนิดนึงแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าไม่ขี่ในปักกิ่งเนี่ยจะสะดวกมากเลยค่ะแล้วก็เร็วก็คือเร็วกว่าที่เราจะเดินปกติอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
คือขี่เสร็จปุ๊บถึงตรงไหนก็จอดแล้วก็เสียตังค์แล้วเราก็ไปเลย
อ๋อฮะ
อืมค่ะคุณโบคะคือถ้าดูเรื่องของการการใช้รถสาธารณะในปักกิ่งเนี่ยก็คือสะดวกกับเมืองไทยแน่นอนเมืองไทยเนี่ยการที่เราจะเดินทางไปถึงสถานีเอ่อรถไฟฟ้าก็อาจจะมีความลำบากอย่างที่คุณมนชัยบอกไปนะต้อง
ซึ่งซึ่ง ค่ะ
ฮะ
ใช้เวลาเยอะตอนนี้ขออนุญาตเข้าไปที่เรื่องของรัสเซียนิดนึงคุณโบมีข้อมูลไหมคะว่าล่าสุดนี้เนี่ยเอ่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยมีท่าทีอย่างไรกับเรื่องของรัสเซียกับยูเครนคะ
ค่ะ ก็คือจีนเนี่ยนะคะฟังจากรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้พูดมาก็คือว่าเอ่อตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่การเริ่มต้นก็คืออยากจะให้กลับเข้าสู่วงเจรจาแล้วก็ยินดีเป็นคนกลางในการที่จะช่วยในเรื่องของการไกล่เกลี่ยนี่นี่เป็นท่าทีล่าสุดของจีนที่ปรากฏออกมาซึ่งตอนนี้จีนโดยเฉพาะในปักกิ่งมีอีเวนต์สำคัญอีเวนต์หนึ่งค่ะคุณไฟฟ้าคุณมนชัยฟังนั่นก็คือการประชุมสองสภา
อืม อืม คือ
ซึ่งแน่นอนว่ารัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้มีโอกาสแถลงเรื่องนี้ออกมาเพราะฉะนั้นท่าทีจีนในตอนนี้หนึ่งก็คือการเป็นกลางและสองก็คือว่าอยากจะเป็นคนไกล่เกลี่ยช่วยไกล่เกลี่ยให้แล้วก็อยากจะให้สถานการณ์เนี่ยกลับสู่โต๊ะเจรจาโดยเร็วที่สุดค่ะ
อืม อืมค่ะดูท่าทีของจีนเนี่ยกับท่าทีของสหรัฐเนี่ยต่างกันสุดขั้วเลยนะ
พูดถึง ค่ะ เอ่อก็ต้องบอกว่าคือจริงๆแล้วจีนยึดแนวนโยบายนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจีนก็ยังคงจะดำรงนโยบายนี้ต่อไปเรื่อยๆว่าเขาก็ก็ คงจะอยากจะให้มันเกิดสันติสุขสันติภาพ
อืม
มากกว่าที่จะเกิดความสูญเสีย
ค่ะ
อย่างที่เขาเขาบอกไปก็คือว่าอันนี้ก็ยังคงเป็นนโยบายที่ยังคงดำเนิน
อืม
แนวทางอยู่ค่ะมีอีกเรื่องนึงอยากจะเล่าให้ฟังจากการประชุมสองสภาเหมือนกันซึ่งดิฉันเชื่อว่าทั้งสองท่านคุณผู้ฟังอยากฟังเพราะว่าสองท่านเป็นสองท่านที่ติดตามตลอดเลยว่าเมื่อไหร่จะเข้าจีนได้เมื่อไหร่คนจีนจะเข้าเมืองไทยได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ เออล่าสุดคือ
ล่าสุดค่ะก็มีมาตรการของโควิดซึ่งนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีนก็มาพูดในในวาระการประชุมสองสภาเนี่ยก็คือออกมาบอกฟันธงค่อนข้าง เรียกว่าอาจจะเป็นข่าวที่ยังไม่ค่อยดีนักค่ะเพราะว่าก็บอกว่ามาตรการการควบคุมโควิด
อืม
สิบเก้า ของจีนยังคงเข้มงวดต่อไปแล้วก็ไม่มีแนวโน้มจะผ่อนคลายในอนาคตอันใกล้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะอาจจะยังคงคงความ
อืม
หนักแน่นเข้มแข็งอย่างเงี้ยไปก่อนแต่ว่าท่านก็มีแง้มๆนิดนึงค่ะว่าอยากจะปรับให้เหมาะเอ่อกับการเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งปีนี้ตัวเลขการคาดการณ์เศรษฐกิจของปีนี้ออกมาค่อนข้างเอ่อน้อยก็คือ ห้าจุดห้า อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมีการประเมินสถานการณ์ของรัสเซียยูเครนเอาไว้ด้วย
อืม
ก็แน่นอนว่าท่านนายกหลี่ก็บอกว่า ก็พยายามที่จะทำให้ มันดีขึ้นแต่ว่าแน่นอนว่าก็ยังยังไม่มีการผ่อนคลายแล้วก็ โดยเฉพาะบริเวณชายแดนแล้วก็ภายในประเทศก็ยังคงดำเนินการต่อไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณค่ะให้กับทั้งสองท่านแล้วก็คุณผู้ฟังว่าหลายคนก็มีความคาดหวังว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นักท่องเที่ยวจีนจะเข้าไทยได้เอ๊ะเมื่อไหร่นักเรียนนักศึกษาหนูๆจะเข้ากลับมาเรียนในจีนได้ก็อาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ในระยะ
สัญ สัญญาณคุณโบหาย สัญญาณคุณโบหายไปนะคะคุณเล็กคือดิฉันฟังคุณโบบอกแบบนี้ดิฉันเชื่อว่าผู้ปกครองหลายๆท่านฟังแล้วก็จะห่อเหี่ยวเหมือนดิฉันเลยอะ
ครับ ฮะ
คือคนมีลูกนะก็อยากจะให้เด็กเนี่ยได้กลับไปเรียนต่อเร็วๆนะนี่ก็ห่างจากเมืองจีนมาสองปีกับอีกสองเดือนแล้วนะเด็กส่วนใหญ่เนี่ยที่กลับมาช่วงปิดเทอมปิดเทอมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็สองปีนิดๆแล้ว คุณโบคะยังอยู่ในสายไหมคะ
ครับ
อยู่ค่ะกลับมาแล้วค่ะ
อ่าค่ะ คุยต่อค่ะ
เล่า เรื่องวันสตรีสากลที่ผ่านมาเมื่อวานนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วในไทยอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญแต่ในจีนเราบอกว่าให้ความสำคัญกับสุภาพสตรีมากและสำหรับใครที่เป็นแฟนรายการจอมยุทธการตลาดอยากจะทำสินค้ามาขายต้องบอกว่าคนที่มีกำลังซื้อในจีนมากที่สุดตอนนี้ก็คือสุภาพสตรีนี่แหละค่ะ
ค่ะ <laughs>
เมื่อวานนี้ค่ะต้องเรียกว่าสาวออฟฟิศจีนทั้งประเทศนะคะได้มีโอกาสลาพักคือทางองค์กรบริษัทเนี่ยอนุญาตเลยค่ะให้ลาพักร้อนครึ่งวันนะคะก็คือไป
อืม
ครับ
อืม
ทำงานครึ่งวันเช้าแล้วก็ครึ่งวันบ่ายเนี่ยสามารถหยุดพักได้เลยค่ะแล้วก็แน่นอนว่าอย่างปีแรกที่ดิฉันมาเนี่ยองค์กรก็จะมีการแจกของขวัญด้วยนะในวันสตรีสากลจะมีช็อกโกแลตมีอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆคือเขาให้ความสำคัญกับสุภาพสตรีมากแล้วก็แน่นอนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยอุปกรณ์เครื่องใช้สินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะนี่ขอเน้นย้ำเพราะว่าถ้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนเมื่อวานนี้จะเห็นเลยตาม
อืม
shelf เนี่ยผ้าอนามัยลดราคาเยอะมาก คือเป็นวันที่เหมาะสมสำหรับการซื้อผ้าอนามัยเลย
อืม <chuckles>
แล้วก็พวกสกินแคร์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือลดคือเขาให้ความสำคัญกับสุภาพสตรีมากเลยค่ะแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็มีการออกกฎหมายใหม่ที่เกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีก็คือว่าตอนสัมภาษณ์งานห้ามถามว่ามีแฟนยังแต่งงานยังอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
อ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็
ืม
ในใช่ใช่ค่ะก็คือถือว่าเป็นเป็นสิทธิส่วนตัวเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยคุณมนชัยนึกออกไหมเขาก็เอาส่วนนี้มาประเมินว่าอ้าวถ้าสมมติมีแฟนแล้วกำลังจะมีลูกเลยอาจจะต้องขาดงานเพราะว่าที่นี่ลางานได้
อ๋อ
บางคนเนี่ยบางบางองค์กรเนี่ยลาได้ยาวหนึ่งปีบางองค์กรลาได้ยาวถึงหนึ่งปีครึ่งเลยนะคะแต่ว่าเขาจ่ายเงินครึ่งปีนะอืมซึ่งอันเนี้ยก็
ครับ อืม
อืม
เป็นเป็นสิทธิ์ที่เขาคุ้มครองลูกจ้างก็คือว่าห้ามถามนะมีแฟนยังแต่งงานมีลูกยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในประกาศรับสมัครงานห้ามระบุค่ะว่าตำแหน่งนี้รับเฉพาะสุภาพบุรุษเท่านั้นไม่ได้หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษอันนี้ไม่ได้นะคะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคุณโบคะ
แล้วก็ในบริษัทเนี่ยจะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณโบคะ คุณบีเต่าถามมาว่า
จะต้องมี
ตอนนี้จีนยังบังคับให้ใส่แมสอยู่ไหมคะ
จริงๆถ้าสมมติว่าอยู่ในที่ที่เป็นชุมชนยังต้องใส่อยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเดินข้างนอกที่เป็น outdoor กลางแจ้งอันนี้ไม่ต้องใส่ละค่ะก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชิงไม่บังคับนะคะก็คือสามารถถอดได้บางจังหวะค่ะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าโดยโดยหลักการแล้วก็คือยังต้องใส่อยู่ค่ะ
อืม ค่ะ
ฮะแล้วก็เลยมีสีสันมาเล่ากันต่อเรื่องของวันสตรีแล้วก็ขอขยับไปนิดนึงได้ไหมครับคือวันสตรีอีกหน่อยหนึ่งก็ได้แล้วก็สวนสนุกในจีนนี่เขาเขากลัวโควิดกันไหมครับ
เนี่ยแหละค่ะก็ ใช่ โอ้โหคุณมนชัยดิฉันเพิ่งไปมาล่าสุด
ครับเป็นไงครับ
<laughs> เออก็คือว่าไป Universal ปักกิ่งมา
ค่ะ
ยืนต่อแถวกันชิดๆติดแน่นเลยค่ะแล้วก็คนไปเยอะมากซึ่งเป็นวันที่เป็นวันธรรมดาด้วยคือถ้าถามว่ากลัวไหมก็คือมีมาตรการควบคุมและป้องกันอะนะคะแต่ว่า
อืม
ต้องกล้าตอบว่าไม่ไม่กลัวค่ะเพราะว่าทุกคนก็ดูดูเต็มที่กันมากเลยแล้วก็สิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขคนเล่นสวนสนุกทั่วโลกเนี่ยลดลงเพราะว่าเป็นช่วงโควิด สิบเก้า ลดลงมากถึง ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตามรายงานที่แจ้งมาซึ่งอันนี้ไม่ใช่ดิฉันพูดเองนะแต่ว่ากลับกันค่ะในจีนในช่วงการระบาดของ มีการเปิดสวนสนุกขนาดต่างๆไม่ได้บอกขนาดใหญ่ขนาดกลางเล็ก ยี่สิบแห่งทั่วประเทศซึ่งแปลว่ามันสวนทางกับเทรนด์โลกแล้วก็ปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในจีนเนี่ยมีสวนสนุกมากถึง สามร้อยสามสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ ดิฉันเชื่อว่าทั้งสองท่านคุณผู้ฟังมีคำถามสวนสนุกเยอะขนาดนี้จะแบบเป็นการแข่งขันที่แบบเหมือนกับเป็น Red Ocean แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะดำเนินการขาดทุนในขณะที่เกินครึ่ง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีกำไรแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาแล้วว่าในปักกิ่งจะมีสวนสนุกเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งกำลังจะมาเปิดนั่นก็คือเลโกแลนด์นั่นเองค่ะ
อืม อืมค่ะเรียกว่าธุรกิจสวนสนุกในจีนนี่ก็คือยังยังเติบโตอย่างคึกคักเลยสิคะ
ใช่ค่ะคุณไฟฟ้าคือจริงๆแล้วว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไปเห็นด้วยตัวเองดิฉันจะไม่ไม่ทราบเลยแต่อย่างวันที่ดิฉันไป Universal เนี่ยซึ่งเป็นวันธรรมดาไม่ได้มี
อืม
เทศกาลไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยคนเนี่ยวันนั้นน่ะดิฉันคิดว่าน่าจะประมาณ หมื่นหมื่นกว่าคนนะคะคือจำนวนคนเนี่ยเยอะมาก
โห
แล้วก็จริงๆแล้วดิฉันมีหนึ่งในกลยุทธ์การตลาดที่ Universal เนี่ยทำ ก็คือ เขาจับมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในจีนให้พาพนักงานเนี่ยมาทำกิจกรรม outing ที่ Universal ปักกิ่งเพราะว่าดิฉันทำไมดิฉันรู้รู้ไหมเพราะว่าดิฉันก็
อืม ค่ะ
ไปกับ พนักงานของบริษัทเนี้ยที่ได้ได้รับบัตรไปซึ่งพนักงานบริษัทที่ดิฉันไปเนี่ยเขามีทั้งหมด หนึ่งหมื่น คน แล้วก็คนหนึ่งอ่ะได้ตั๋วสองใบ ซึ่งสองใบเนี้ยก็จะต้องไปซื้อเพิ่มด้วยนะเพราะว่าบางคนเป็นคนจีนที่อยู่ในปักกิ่งและอาจที่บ้านอาจจะไม่ได้มีแค่สองคนไงคะอาจจะมีลูกมีพ่อมีแม่ที่อยากจะพาไปอะไรเงี้ยซึ่งทำให้กลายเป็นว่าวันธรรมดาในทุกวันของ Universal ปักกิ่งเนี่ยก็คือว่าคึกคักทุกวันซึ่ง
อืม
บริษัทที่ดิฉันไปเนี่ยเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ ที่ไปกับเขาอะนะก็เป็นบริษัทคอมพิวเตอร์เจ้าใหญ่คือถ้าเอ่ยชื่อเนี่ย
ค่ะ
รู้เลยก็คือขายทั่วโลกในขณะเดียวกันค่ะบริษัทใหญ่อย่างพวก
ค่ะ
ByteDance เองอะไรเองในจีนเนี่ยก็ทำกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การตลาดที่
ครับขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ฟังตอนนี้สัญญาณจากทางคุณโบ มีปัญหาเล็กน้อยแต่คุณโบกำลังพูดเรื่องตัวสวนสนุกนะครับคุณโบยังอยู่กับเราไหมครับ ครับ
วันนี้สัญญาณมีปัญหาค่ะต่อเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ครับที่ไบต์แดนเขาทำอะไรนะครับคุณโบ
วันนี้ ไบแดนก็ใช้กลยุทธ์นี้เช่นกันค่ะคุณมนชัยก็คือล่าสุดเนี่ยจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ Universal ปักกิ่งเนี่ยมีคนเข้าไปใช้บริการถึงเกินสอง สองล้านคนครั้งไปแล้วนะก็คือต้องถือว่าเป็นจำนวนมากๆเลยซึ่งอันนี้คือถ้ามองในภาพการตลาดเราก็จะเห็นภาพหนึ่งในขณะเดียวกันค่ะอันนี้เป็นความพยายามของรัฐบาลท้องถิ่นปักกิ่งนะคะในการที่จะส่งเสริมรูปแบบอุตสาหกรรมแล้วก็อัปเกรดพื้นที่ชานเมืองเพราะอย่างอย่าง
อืม
Universal ปักกิ่งเนี่ยก็อยู่ในชานเมืองฝั่งหนึ่งของปักกิ่งก็คือเขตชงโจวอย่างเลโกแลนด์ที่เอามาเปิดใหม่เนี่ยก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งซานซึ่งแน่นอนว่าเขาต้องการที่จะอัปเกรดพื้นที่ชานเมืองปักกิ่งลดช่องว่างระหว่างพื้นที่ในเมืองกับพื้นที่โดยรอบคือเหมือนกระจายความเจริญออกจากปักกิ่งให้ไปอยู่รอบๆปักกิ่งนั่นนะคะซึ่งกรณีของ Universal ปักกิ่งเนี่ยเกิดการจ้างงานตั้งแต่ตอนก่อสร้างจนถึงปัจจุบันเนี่ยรวมๆเนี่ยกว่าแสนตำแหน่งเลยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งต้องถือว่าเป็นการจ้างงานที่เยอะมากแล้วก็ กระจายรายได้สู่ชานเมืองแล้วก็ที่ดินบริเวณนั้นน่ะคือแถบทงโจวจากเดิมที่ไม่มี Universal เนี่ยราคาอาจจะไม่เท่าไหร่คือตอนนี้พอมี Universal ไปเปิดปุ๊บเนี่ยราคาขึ้นทันทีแล้วก็มีพวก shopping mall มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปเปิดจากเดิมที่เรารู้สึกว่าแต่จริงๆมันไกลนะทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกมันไกลอยู่ ว่ามันไกลมากอ่ะคือตอนนี้เราก็รู้สึกว่าอ่าก็ไกลแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอยากไปเพราะว่ามันมีสิ่งสิ่งดึงดูดที่จะทำให้เราไปในขณะที่เลโกแลนด์เนี่ยปีนี้เนี่ยก็คาดว่าจะเป็นหนึ่งในเก้าโครงการที่มีความสำคัญด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวตามประกาศบนเว็บไซต์ของคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปเทศบาลนครปักกิ่งค่ะ
อืม อืม
ซึ่งเลโกแลนด์เนี่ยน่าจะมาสร้างแต่ว่าอาจจะไม่ใหญ่เท่า Universal ก็คือน่าจะเป็นหนึ่งในห้าของ Universal ปักกิ่ง
อืม
อืมค่ะ
ซึ่งตอนนี้กำลังเปิดบริการอยู่
ตัว ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วตัวสวนสนุกเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายเวลาที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวในเมืองไหนเนี่ยก็จะมีทริปที่จะต้องไปลงที่สวนสนุกด้วยในหลายๆเมืองนะคะอย่าง Universal นี่ก็จะเป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็นจุดหมายนะเป็น destination ที่นักท่องเที่ยวก็จะไปเที่ยวด้วยเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้จีนอาจจะไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเนาะ
ใช่แล้วก็คิดว่าธุรกิจสวนสนุกในจีนน่าจะเติบโตอีกเพราะว่าตอนนี้เรามีดิสนีย์เซี่ยงไฮ้มี Universal ปักกิ่งแล้ว
ครับ
อืม
ก็มีเลโกแลนด์ที่กำลังจะมาเปิดแล้วก็คิดว่าในมีอีกหลายๆเมืองที่ยังพร้อมเปิดรับธุรกิจ
อืม
เอ่อสวนสนุกซึ่งจริงๆฟังแล้วมันเหมือนจะสวนทางเพราะจริงๆตอนนี้ทั้งโลกไม่สนุกนะคะแต่ว่าธุรกิจสวนสนุกก็กลับเป็นสิ่งที่ที่ที่เติบโตได้ซึ่งถ้าไม่ได้ไปเห็นเองแล้วก็ไม่ได้ดูข้อมูลมาก็จะไม่รู้
<chuckles>
ได้ครับคุณโบ
เลยว่า จริงๆมันยังเป็นธุรกิจที่ไปต่อได้อีก
อืมค่ะ
ครับมีโอกาสเดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับจีนมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลยวันนี้ขอบคุณคุณโบครับ
ขอบคุณค่ะใจเจียน
ค่ะใจเจียนทั้งสองท่านใจเจียนคุณผู้ฟังเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ